สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมผมนำสูตรเด่นสิบหน่วยบนสามสูตรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็วันนี้เรามาดูเด่นสิบหน่วยบนกันนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมนำเด่นสิบหน่วยบน ชนสามสูตรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ งวดที่ผ่านมานั้นผมชนแค่สองสูตรนะท่านผู้ชมนะ ก็ชนกันที่เลขสามก็เข้านะครับ วันนี้ผมเพิ่มมาให้อีกหนึ่งสูตรนะครับท่านผู้ชมเป็นสิบหน่วยบนชนสามสูตรท่านผู้ชม ก็สิบ สามงวดสิบสองงวดท่านผู้ชมนะยังไม่หลุดนะครับ ชนทั้งสามสูตรนะมีสองชนสองสูตรแล้วก็ชนสามสูตรตัวชนมาหมดเลยท่านผู้ชม ผมก็เลยก็เลยใช้ชื่อว่า สิบหน่วยบน ชนแล้วมาท่านผู้ชมเพราะว่าตัวชนทั้งสองตัวแล้วก็สามสามตัวนี่มาท่านผู้ชมชนสองสูตรก็มีสามสูตร สามสูตรก็มีท่านผู้ชม ก็มาทั้งสองสูตรแล้วก็สามสูตรท่านผู้ชมครับ เอ่อเรามาดูสูตรกันเลยนะครับสูตรแรกนะใช้แสนบวกแสนบวกหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่ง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 นะครับ สูตรที่สองใช้ร้อยบนบวก สิบล่างคูณสามผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองนะครับ สูตรที่สามนี่เป็นสูตรที่ผมเพิ่มให้อีกหนึ่งสูตรท่านผู้ชม ใช้หลักหมื่นบวกเก้าคงที่นะครับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ทั้งสามสูตรนี้ท่านผู้ชมเป็นเด่นสิบหน่วยบนสี่ตัวทั้งสามสูตรเลยนะท่านผู้ชมนะ <coughs> เรามาดูสถิติของทั้งสามสูตรกันเลยท่านผู้ชมครับผมใช้งวดที่ออกศูนย์ หก สามเป็นงวดแรกเป็นสถิติให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทั้งสามสูตรกันเลยแล้วค่อยมาดูตัวชนนะท่านผู้ชมนะ ผมย้ำว่า <coughs> ทั้งสามสูตรนี้ผมเน้นที่ตัวชนนะท่านผู้ชมนะ ผมเน้นที่ตัวชนนะชนทั้งสามสูตรมีสองสูตรด้วยแล้วก็ชนสามสูตรด้วยมาทั้งชนสองสูตรแล้วก็มาทั้งชนสามสูตรท่านผู้ชมครับแต่สาระสำคัญก็คือมาตัวชนทุกงวดท่านผู้ชมทั้งสิบสองงวดที่ผ่านมานะครับ เรามาดูงวดแรกกันเลยท่านผู้ชมครับศูนย์ หก สามนะเป็นสถิติท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สถิติถือว่าเดินดีนะท่านผู้ชม สิบสองงวดยังไม่หลุดนะครับตัวชนนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าท่านผู้ชมดูสูตรหนึ่งนี้ยังไม่หลุดแม้แต่งวดเดียว สูตรสามก็ยังไม่หลุดแม้แต่งวดเดียว แต่สูตรที่สองท่านผู้ชม งวดที่ออก ห้าศูนย์สี่นะครับสิบหน่วยก็คือศูนย์สี่ หลุดท่านผู้ชมเนื่องจากว่านู่นเข้าที่เลขห้าไปหลักร้อยนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าผิดนะเพราะว่าไม่เข้าสิบหน่วย ก็ผิดหนึ่งงวดแต่ว่าตัวชนมาท่านผู้ชมถึงแม้จะชนสองสูตรนะก็ถือถือว่าตัวชนมานะครับถึงจะมีสูตรผิดแต่ก็ไม่ผิดนะครับนี่คือเหตุผลที่ผมเอา ทั้งสามสูตรนี้มาชนกันนะท่านผู้ชมนะ <coughs> เรามาดูงวดที่ผ่านมากันนะครับท่านผู้ชมครับ ผลรางวัลออกสาม สาม หก สาม สาม หกท่านผู้ชม สูตรแรกเด่นศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับก็ มาเลขสามนะท่านผู้ชมนะ มาหลักสิบนะครับถือว่าผ่านนะครับ สูตรที่สองเด่นสาม สี่ ห้า เจ็ดก็มาที่สามนะท่านผู้ชม <coughs> ส่วนสูตรที่สามท่านผู้ชม ชนสองเอ่อเด่นสอง สี่ ห้า หก มาที่หกท่านผู้ชม ก็ สูตรทั้งสามสูตรนี่มาสิบหน่วยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เรามาดูตัวชนนะท่านผู้ชมนะ ชนกันที่ สองนี่ชนสองสูตรท่านผู้ชมสามก็ชนสองสูตรสี่ก็ชนสี่ สองสูตรห้าก็สองสูตรสอง สาม สี่ ห้านี่ชนสองสูตรท่านผู้ชมก็มาที่ สามนะท่านผู้ชมนะ มาตัวชนคือเลขสามนะครับก็ ถือว่าผ่านนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าตัวชนนี่ยังไม่หลุดเลยนะท่านผู้ชม เนี่ยครับมาที่หลักสิบนะ ก็เดี๋ยวใส่สีกันหน่อยท่านผู้ชมครับ ตัวชนมาที่สามนะท่านผู้ชมนะ ก็เรามาคำนวณสูตร <coughs> ทั้งสามสูตรกันงวดวันที่หนึ่งสิงหากันนะท่านผู้ชมนะ แสนบวกแสนบวกหนึ่งแสนนะครับแสนก็คือสาม สามบวกสามแล้วก็บวกหนึ่งท่านผู้ชมสามบวกหนึ่งได้สี่อันนี้ก็ได้สามนะ สามบวกสี่ สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะ เด่นตัวแรกก็คือแปดนะครับ เด่นแปด บวกหนึ่งได้เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์แล้วก็บวกหนึ่งได้หนึ่งนะ เด่น สิบหน่วยบนสูตรแรกเด่นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ส่วนสูตรที่สองนะใช้ร้อยบนบวก สิบล่างคูณสาม สิบล่างก็คือสองนะสอง สามเป็นหกนะครับ ก็สามบวกหกได้เก้านะเก้าไปบวกสี่ก็ได้สามนะ บวกหนึ่งได้สี่บวกหนึ่งได้ห้าแล้วก็บวกสองก็ได้เจ็ดนะเด่นสิบหน่วยบนสูตรสองเด่นสาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สามท่านผู้ชมใช้หมื่นนะหมื่นก็คือหกบวกเก้าคงที่นะครับหกบวกเก้าก็คือได้สิบห้านะก็คือห้านะ เด่นตัวแรกก็คือห้าท่านผู้ชม เด่นตัวแรกก็คือห้านะครับ ใช้ห้าไปบวกสองท่านผู้ชมห้าบวกสองก็คือเจ็ดนะ ได้เจ็ด บวกหนึ่งก็ได้แปด บวกหนึ่งก็ได้เก้า เด่นสูตรสามท่านผู้ชมเด่นสิบหน่วยสูตรสามเด่นห้า เจ็ด แปด เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้าท่านผู้ชม ก็เราเอาทั้งสามสูตรนี้มาดูที่ท่านผู้ชมว่ามีสูตรไหนที่ชนกันบ้างนะ เอาแปดเอ่อเดี๋ยวนะศูนย์ท่านผู้ชมศูนย์มีไหมศูนย์ไม่ชนนะท่านผู้ชมนะ หนึ่งชนไหมหนึ่งก็ไม่มีชนนะ ศูนย์หนึ่งสองสามท่านผู้ชมสามมีไหมสามก็ไม่ชนนะท่านผู้ชมไม่มีชนนะ สี่มีไหมสี่มีชนไหมสี่ไม่มีชนนะ <coughs> ห้า ห้ามีชนสองสูตรท่านผู้ชมห้าเนี่ยครับ ก็ชนตัวแรกห้านะชนสองสูตรนะครับ ชนห้าสองสูตรนะ หก หกไม่มีเลยท่านผู้ชม นะเจ็ด เจ็ด ชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรท่านผู้ชม เด่นตัวที่สองชนนะเด่นเจ็ดครับ แปด แปดก็ชนสองสูตรท่านผู้ชมมีแปด เก้า เก้าก็ชนสองสูตรท่านผู้ชม ชนเก้านะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม ชนที่ห้าเจ็ดแปดเก้านะชนสิบหน่วยนะ ชนที่ห้าเจ็ดแปดเก้า เด่นสิบหน่วยบนชนสามสูตรท่านผู้ชม ชนที่ห้าเจ็ดแปดเก้า ทีนี้ท่านผู้ชมประเด็นสำคัญก็คือ ทั้งสามสูตรเนี่ยผมจะเน้นที่ตัวชนนะเพราะว่าชนแล้วต้องมาท่านผู้ชม เรามาดูกันเลยนะท่านผู้ชมครับ เนี่ยสูตรแรกนี่ชนที่หนึ่ง สอง สาม ห้าท่านผู้ชมทั้งสามสูตรนี่นะ ท่านผู้ชมดูนะครับที่ผมไม่เขียนตัวเลขข้างบนก็แสดงว่าชนสองสูตรนะท่านผู้ชมนะ ส่วนที่ผมเขียนเลขสามไว้ข้างบนเนี่ยเลขสามไว้ข้างบนนี่ก็คือชนสามสูตรนะท่านผู้ชมนะทั้งสามสูตรนี้ชนตัวเดียวนะ เนี่ยครับ สามนี่ชนสามสูตรส่วนศูนย์กับหนึ่งชนสองสูตรนะท่านผู้ชมนะให้เข้าใจตามนี้นะครับ ที่ไม่เขียนเลขข้างบนก็แสดงว่าเนี่ยหนึ่ง สอง สาม ห้านี่ก็คือชนสองสูตรนะครับ สี่ ห้า หกก็ชนสองสูตรนะ ศูนย์ หนึ่งนี่ชนสองสูตรส่วนสามนี่ชนสามสูตรเลยท่านผู้ชมก็ เนี่ยครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นที่ผมเขียนไว้เนี่ยครับ จะได้รู้นะเลขสามก็คือชนสามสูตรนะท่านผู้ชมนะส่วนไม่เขียนก็คือชนสองนะเรามาดูอยากจาก งวดแรกท่านผู้ชมเนี่ยครับชนที่หนึ่ง สอง สาม ห้า มาที่สามหลักหน่วยท่านผู้ชม งวดที่สองชนที่สี่ ห้า หกเนี่ยครับมาที่ห้าหลักหน่วย งวดที่สามมาที่ศูนย์ สามนี่มาสิบหน่วยเลยท่านผู้ชมอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม ไอ้นี้ก็ชนสองสูตรนี่หก เจ็ด แปดนะ มาที่หกก็คือหน่วย ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี่ชนที่ หนึ่งท่านผู้ชมชนหนึ่ง สามสูตรเนี่ยมาทั้ง ทั้งสามสูตรเลยท่านผู้ชมเนี่ยนี่สามสูตรนะมาหน่วยท่านผู้ชมไอ้นี่เก้านี่ก็ชนสามสูตรมาสิบอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ไอ้นี่ก็ศูนย์ หนึ่ง สองนี่ก็ชนสองสูตรเนี่ย มาที่หนึ่งนะตัวชนนะมาหลักสิบอย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับ นี่ที่ผมวงแล้วก็ใส่สีสีเหลืองนี่ก็คือชนแล้วมานะท่านผู้ชมเนี่ยครับสิบบ้างหน่วยบ้างสิบหน่วยก็มีนะท่านผู้ชมนะ ก็มีทั้งชนสองสูตรสามสูตรก็มีท่านผู้ชม แล้วก็มีสองตัวสามตัวนะตัวชนนะท่านผู้ชมนะแล้วก็สี่ตัวท่านผู้ชมก็สี่ตัวนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดนี่ท่านผู้ชมชนถึงสี่ตัวนะท่านผู้ชมนะ ก็ยังไม่หลุดเลยนะท่านผู้ชม เนี่ยครับ ชนนี่มาทุกงวดเลยท่านผู้ชม นี่คือสาระสำคัญที่ผมเอาเด่นสิบหน่วยบนชนสามสูตรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะฮะดูที่ตัวชนเป็นหลักเลยทีนี้ เรามาดูนะครับงวดหนึ่งสิงหานี่ชนห้า เจ็ด แปด เก้า ท่านผู้ชมจับตาดูเจ็ด แปด เก้าให้ดีนะครับ เป็นเลขสูงนะท่านผู้ชมนะเจ็ด แปด เก้าเนี่ยท่านผู้ชม ผมเชื่อว่าแนวโน้มที่จะมาสูงนะจะไปจับคู่กับเลขไหนนะ ผม ตามสูตรนี้ท่านผู้ชม เด่นมากเลยก็คือสอง สาม สี่เนี่ยท่านผู้ชมนะสูตรทั้งหมดเนี่ยนะ ก็ จะเอาไปชนกับ สอง สาม สี่นี่ ท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ อย่างเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเลขดับอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ เลขเด่นนี่ เด่นสิบหน่วยอยู่ที่ห้า เจ็ด แปด เก้า ผมอยากให้โฟกัสที่เลขคี่นะท่านผู้ชมนะ เลขคู่ก็ ลองจากเลขคี่นะ โดยเฉพาะห้า เจ็ด เก้าท่านผู้ชมนะ จับตาดูให้ดีนะครับ โดยเฉพาะเจ็ดกับเก้านะห้า เจ็ด เก้านี่จับตาดูเจ็ดกับเก้าให้ดีท่านผู้ชม ส่วนแปดนี่ก็ลองลงไปนะสิบหน่วยนะครับท่านผู้ชมครับ เด่นสิบหน่วยห้า เจ็ด แปด เก้าท่านผู้ชมผมเชื่อว่าอยู่ในนี้แหละหนึ่งตัวท่านผู้ชม นะ ผมเชื่อว่ามาอย่างน้อยหนึ่งตัวท่านผู้ชมนะ ก็นี่เป็นเด่นสิบหน่วยบนชนสามสูตรนะท่านผู้ชมนะ ยังไม่หลุดเลยนะท่านผู้ชมตัวชนเนี่ยนะครับ ต่อให้มีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะ แต่ว่าชนสองสูตรนี้ก็ยังมาอยู่นะท่านผู้ชมนะเนี่ยสี่นี่มาเนี่ย เพราะฉะนั้นทั้งสิบสองงวดท่านผู้ชม ชนชนแล้วมาทุกงวดเลยนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สิบสามนะท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ ก็พรุ่งนี้เรามาดู ผมจะเอาดับ ร้อยบน ดับสิบบน แล้วก็ดับหน่วยบนนะท่านผู้ชมนะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ